สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้แล้วก็คุณอยู่กับผมอีกเช่นเคยกับฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะคลิปนี้เนี่ยเราเจอกับคุณ GU Mun Rock โอ้โหมันร็อกอะไรขนาดนั้น เดินไวมากเลยนะเนี่ยคุณ GU Mun Rock เนี่ยไม่ขูดอะไรวะเนี่ย เหมือนเดินแบบไม่เอาทรงเบี้ยเลยเนี่ย จริงนะเนี่ยเดินเขาเดินแบบไม่เป็นคนที่ ไม่เน้นทรงเบี้ยเลยนะครับเนี่ย ทรงเบี้ยไม่ค่อยดีนะฝ่ายคุณ GU Mun Rock เหมือนทำท่าจะมีประเด็นเหมือนทำท่าจะมีปัญหาแทงเบี้ยเข้าไปหนึ่งทีนะ ทำให้ตรงนี้เนี่ยเป็นแท่นโคนนะเป็นแท่นม้ากลางกระดานนะกลางกระดานของผมเนี่ยมันยืนแน่นยืนเป๊ะแล้วนะกินออกด้านนอกแบบนี้ก็เจอสิครับพี่น้อง ขึ้นโคนครับเบี้ยไม่ขาดนะเพราะว่าม้าเรายืนผูกอยู่โหแต่คุณ GU Mun Rock นี่ เดินไวจัดประหลัดบอกประหลัดที่ลาออกยังบอกว่าไวจัดเลยเนี่ยไม่ไวขนาดนี้วะเนี่ย โอ้ไวคือไวแท้ว่ะ เป็นคนที่เดินโคตรไวเลยครับคิดไวทำไวนะ อันนี้ผมไม่สนใจนะผมแบบปล่อยเขาไปนะผมจะขึ้นโคนอยากกินกินไปผมจะเบี้ยกินออกด้านนอกนะ อืมอยากกินกินไปกินกินไปครับคุณ GU Mun Rock รุกได้ไหม ไม่ได้นะเม็ดเขายืนอยู่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ที่นี่เราไม่ทำกันแบบนั้น ผมว่านะผมหวั่นใจว่าเราน่าจะเดินม้าถอยลงมาตำแหน่งนี้แล้วก็เดินโคนขึ้นไปต่อเขาแล้วก็ไปลุกกินเบี้ยเขาเขาดีกว่าน่าจะใช่นะเนี่ยเดินโคนขึ้นไปกระดึบกระดึบกระดึบขึ้นไปเนี่ย โอ้ยตัวนี้ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรในกอไผ่นะผมก็จะไปของผมแบบนี้นะ คุณ GU Mun Rock คุณจะเอายังไงก็แล้วแต่คุณละนี่ จะเอายังไงก็แล้วแต่ผมก็จะไปของผมนะ เดี๋ยวก็จะไปต่อนะหรือไม่ก็จะเดินเรือมากดก่อนเลยแต่ผมว่าผมว่าต่อเลยดีกว่านะ จากประสบการณ์เล่นหมากรุกยาวนานของผมนะ จะซ้อนเรือไม่มีความหมายนะ อ้าวเฮ้ยเมื่อกี้บอกว่าจะต่อไหมวะ ไปเดินเรือทำไมวะเนี่ย <laughs> อ่าแต่ไม่เป็นไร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 เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขากินม้าเราลุกไปจับเม็ดเขาด้วยจับเบี้ยจับอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ไม่ดีนะใช่ไหม คือแทนที่มันจะได้บุกแบบแรงๆหน่อยอะไรเงี้ยมันก็ไม่แรงไง ผมว่าส่งม้าไปย้ำอีกสักตัวไหมนี่ ย้ำย้ำย้ำเข้าไปฉันอยากจะซ้ำฉันอยากจะย้ำเข้าไปอีก แกแบบว่า แกไม่เอาอะไรเลยว่ะแกไม่สนว่ะ no care และ no สนว่ะ ทุกคน ตรงนี้ไหม เดี๋ยวรุกเข้าไปก่อนทีนึง เขาต้องเอาเม็ดกินนะผมว่านะเอาเม็ดกินอยู่ละ รุก นี่ ต้องดูว่าเขาเดินอะไร ถ้าเขาเดินมาใต้เม็ดนี่ลุกคาดเลยนะ ลุกคาดกินเรือนะ ถ้าเดินมาตานี้เจอเรือจับนะ นี่เป็นไง มันยังมีตาบุกอยู่ทุกคน ผมแบบไม่ค่อยหวั่นนะ คือเขากินเบี้ยฟรีกินไปเลย ผมแบบไม่ไม่แคร์ไม่สนนะ แล้วแต่ที่เขาสะดวก แต่ตอนนี้ผมจับเรือเขาแล้ว เรือเขามีปัญหา แล้วผมก็ทำการกินนะ เลิก ถ้าเขาม้ากินตอบเราเรือกิน สวยงามตามท้องเรื่อง อุ้ยสวยงาม กินมาแบบนี้ก็ ก็กินคืนสิครับ ยกม้าจับเบี้ยไปหนึ่งที จับโคนด้วย โอ้โหแรง แต้มนี้แรงมาก เขาถ้าเขาเดินโคนเนี่ยผมเอาเรือกินลูกก่อน แล้วก็เรือสอดไส้คาราเมลระหว่างโคนกับม้าเขา โอ้โห หนัก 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 หรือถ้าเดินโคนเราเรือลูกกินม้าเลยก็ได้นะเนี่ย โอ้โห ฝ่ายตรงข้ามแบบต้องแก้เยอะนะคุณ GU Mun Rock หนัก บอกเลย เรือจับโคนใช่ไหม เรือจับโคนกินโคนครับ ถ้าเกิดเขากินโคนผมกินม้า ผมได้สองตัว ได้สองหนึ่ง บางทีหมากรุกก็ไม่ต้องการอะไรมาก สองหนึ่ง สองสอง นี่ก็โอเค สองสองสี่ สองสามหก ว่าไปนั่น ลุกก่อนไหม ลุกก่อน เลิก ไม่มีตาลุกจนใช่ไหม ไม่น่ามีนะ ไม่ ไม่น่ามีตาลุกจน แต่ว่าลุกไปอีกหนึ่งทีดีกว่า ลุก ถอยก็ได้นะ สู้ไม่ได้ก็ถอยนะ ถ้าเกิดเขาหงายผมก็ขึ้นโคน โอ้โห ไม่มีอะไรนะฮะ ตำแหน่งนี้ เขาเอาม้ามาจับแล้ว ผมว่านะ ผมก็อยากจะบุกบุกไปให้มันจบจบไปเลยอะ ดูแบบวุ่นวายวุ่นวายอยู่นะ เรือจับม้าไหมผมว่า ได้ไหม เรือจับม้านะ ไม่ ไม่น่ามีตาลูกค้านะ ถ้าเขาเอาม้ากินโคน อุ้ยชิบ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ยังได้อยู่ ยัง ยัง ยังอดทนอยู่ มีอาการบ่นเล็กน้อยจากฆราวาสผู้ใฝ่รู้ <laughs> เริ่มออกอาการบ่นแล้ว <laughs> อุ้ย อืม เขาต้องแก้ม้าเขา โอเค ถ้าเขาแก้ม้าเขา ผม ผมกิน ผมกิน กินเบี้ยเขา อ่ะ โอเค เขาเดินม้ามาตำแหน่งนี้ บอกเลยว่าสวย นี่ เรือจับม้านะ นิ่มๆ เดินแบบง่ายๆ ไม่ ไม่แบบอะไรมาก สไตล์ฆราวาสผู้ใฝ่รู้ ถ้าเกิดว่าเขาเดินเบี้ยลงมานะ ขอแค่เดินเบี้ยลงมาเท่านั้น ผมเอาเรือกินม้าทันที โอเค เขาบอกว่าไม่เอา เขา เขาอยากจะลุกคาดกินเรือ โห คิดง่ายไปหรือเปล่าพี่ ก็เป็นกันซะแบบนี้ นี่ ขึ้นขุนสิครับ เขาจะมาลุกคาดกินเรือง่ายๆอย่างนี้ได้ไง มันง่ายเกินไปใช่ไหม ผมก็พยายามเดินอย่างระแวดระวังอยู่นะ บางทีเราก็ต้องระวังนะ หมากพวกนี้เราไว้ใจฝ่ายตรงข้ามไม่ได้นะ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจฝ่ายตรงข้ามนะ ถ้าเขาเรือลุกผมขึ้นขุนตรงๆ โอเค ผม ผมว่าผมเคลียร์ละ ตำแหน่งนี้เคลียร์ละ ขึ้นขุนตรงๆ สวยงามตามท้องเรื่อง เดี๋ยวเราจะเอาเรือลุกเขา แล้วก็เดี๋ยวจะไปสกรรมยำบ่อ คิดว่าน่าจะโดนลุกจนอย่างแน่นอนนะ คุณ GU Mun Rock นี่ครับ ลุก ลุกเข้าไป เฮ้ย มีตาลุกคาดดีกว่า มีตาลุกคาดเล็กๆว่ะ อืม น่าคิดไว้ มี มันมีตาลุกคาดนิดนึง ถ้าเราลุกไปเสร็จเราต้อง เราต้องเปิดให้เขา ให้ ให้ ให้มันจบเกมให้ได้ ไม่งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวเสร็จ
Look!
ลุก อืม เอาไงดีวะเนี่ย เดินโคนได้ไหมอ่ะ เดินโคน แล้วก็ลุก แล้วก็ลุก โห จะเข้าหมากคนไหมวะเนี่ย
Hmm.
เกมก็ฮือฮือฮืออย่างเดียวเลย อะไรวะเนี่ย มาลุกมัน ผมแบบ อ่านแต้มไม่เห็นว่ะ เอ้า ถ้าแบบนี้ ถ้าแบบนี้ก็สวยหรือเปล่า เอ้า ถ้าแบบนี้ไปแล้วนี่ ถ้าแบบนี้เดินขุนละ ผมนึกว่าเขาจะเดิน เดินขุนมาอยู่ใน ให้เป็นตาลอดคอม้า ถ้าแบบนี้ผมว่าได้นะ ขุนขึ้นตรงๆ เขาก็จะลุกใช่ไหม
Oh.
ขุนขึ้นตรงๆแล้วกันนะ คือจ่ายเม็ดไปทีนึงแล้ว เพราะ เพราะเราต้องการที่จะไป ไปนัวเขาไง ผมต้องคันนัวเขา เข้าไปแบบนัวๆเขานะ ไม่งั้นเดี๋ยวลุกไม่จนนะ เขาเดินม้ามาแล้วว่ะ อืม หลบตานี้กัน หลบ หลบเหมือนไม่ได้หลบอะ <laughs> หลบไปตอกม้าเขาก่อนนะ เดี๋ยวเราผม เดี๋ยวผมจะเอาโคนขึ้นไป ถ้าเอาโคนขึ้นไปผมว่าชัวร์ละ อันนี้รอบนี้เนี่ย จะอึดแค่ไหนกันก็ไม่น่าจะไหวละ โอ้โห เดินม้าแบบพยศมากเลย โดดไปโดดมา ฟิวเฟ้าฟิวเฟ้า โอ้โห ม้าหรืองิ้วเนี่ย ขึ้นโคนไปมันจะ จะอึดอะไรขนาดไหนอะ มา พี่จะอึดอะไรขนาดนั้น มามามา ผมว่าพี่ไม่น่าจะอึดได้ขนาดนั้นละ มันต้องจบแล้วพี่ มันต้องจบที่รุ่นนี้ละ <laughs> เดี๋ยวผมจะเอาเรือฟาดลุกจนละ มันจบเถอะพี่ ไม่น่าจะไปต่อได้ รูปทรงนี้ เขาเดินม้านะ ถ้าเดินม้าแบบนี้นะ เราเอาโคนลุก ลุก ลุกไม่ได้ อย่าไป อย่าไปหาทำนะ ผมว่านะ ง่ายๆดีกว่า นี่ ลูก ม้าปิด นี่ โอ้โห พีชีพ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน มอบสิ่งนี้ให้กับคนไม่มีเวลาด้วยนาฬิกาหมากรุกลายไม้ ใช้งานง่ายเพียงแค่ใส่ถ่านและเปิดสวิตช์ ราคาเพียง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท สนใจติดต่อ ไลน์ แอดหมากรุกไทย